สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดค่ะ มาเก็บเห็ด ตอนนี้ก็อยู่ป่าเห็ดค่ะ ก็ย่างเลาะเบิ่งว่าเฮาสิได้เห็ดบ่ เดี๋ยวใส่แมสเนาะค่ะ <laughs> พอดีเอาอีโม่งซักหมวกอีโม่งค่ะ แห้งบ่ทัน เลยได้ใส่แมสแทน แก้ไขไปก่อน เพราะว่า <laughs> เข้าป่าเก็บเห็ด ยังบ่ทันเห็นอยู่ค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ด เห็ดก็อืดๆ เด้ปีนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าป่ามันสิชื้นโพดค่ะ พอป่าชื้นแล้วเห็ดบ่ออก เอ๊ะ <laughs> โอ๊ย เห็นเห็ดระโงก เห็นเห็ดระโงกแล้วจ้า ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ ปวดหัว นี่ไง เห็ดระโงกเหลืองด้วย อยู่ในนั้น เฮ็ดจั่งใดล่ะ นี่ โอ้ย <laughs> เห็นบ่คะ นี่ นี่จ้า เห็ดระโงกเหลือง เก็บก่อน เก็บตัวน้อยมันก่อน โอ้ย เห็นเห็ดระโงกเหลือง เห็นเห็ดระโงกเหลือง แล้วก็นี่ค่ะนี่ เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน <laughs> ถ่ายรูปไว้ก่อน อ้าว ใส่ละ แน่ <laughs> เก็บ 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 เก็บจ้า เก็บ เห็นบ่ล่ะ ใช่ละค่ะ เห็นบ่ โอ้ คือมีหน่อยแท้ <laughs> เออ ยุงกัด มีด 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 ตัดขากันค่ะ ตัดขากัน <laughs> เอ้ย เห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงก อุ้ย ยุง ระโงกเหลือง อู้ เล็บ <laughs> โอ้ย เหี้ย <laughs> โอ้ย นั่นจุ่มหนึ่ง เห็นอีกแล้ว เดี๋ยว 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 เอาลงไว้ก่อน เห็นอีกแล้วจ้า จุ่มหนึ่ง โอ้ คือออก คือเห็นน้อยแท้ ระโงกเหลือง นี่ค่ะ นี่ อุ้ย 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 เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันแม่นบ่ล่ะ เอาไว้ก่อนแม่นหยังล่ะฮะ เอาไว้ก่อนซะ บ่มั่นใจ <laughs> มีการว่าบ่มั่นใจนำเด้จ้า เพราะว่าปกไว้ก่อนเนาะ เผื่อมันบ่แม่น เพราะมันอยู่ในไข่ เดี๋ยว แม่นอยู่ หอม ว่าสี โอ้ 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 <laughs> ทุลักทุเล หาอีกก่อน หาอีกก่อนจ้า หาอีกก่อน แสดงว่าเห็ดระโงกกำลังออก โอ้ย แสดงว่าเห็ดระโงกกำลังออก ได้ห้าจุ่ม น้อยๆ ส่ำไข่ลูกชิ้นนี่ล่ะ ฮะ แม่นค่ะ ดอกส่ำนั่นล่ะ หม่องอันโศกหมูบ่ ไปเบิ่งโศกหมูบ่ ไปเบิ่งโศกหมูบ่ มันออกเห็ดระโงกเด้ เดี๋ยวหนูพาไป ว้าย เอ้ย เห็นอีกแล้วจูมหนึ่ง กำลังโผล่ขี้ดินขึ้นมาเลย ตื่นเต้น <laughs> นี่ นี่ค่ะ เห็นบ่ โศกหมูบ่ เนาะ หนูเคยไปเก็บอยู่โศกหมูนั่น เห็ดระโงกนี่ล่ะ เป็นหมู่เลย เดี๋ยวหนูพาไป เอาอีหลี ปีกายหนูได้อยู่ บ่ฮู้เรื่องหยังดอกนั่น <laughs> เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ด เห็ดระโงกเหลือง มันกำลังพ่นขึ้นมาคือจั่งเห็ดเผาะนี่ล่ะ เป็นดินแตกๆ นะ แม่น นี่หนูได้อยู่บริเวณเดียวกันเลยนี่ ดม หอมทุยๆ ว่าสิ <laughs> เดี๋ยวย่างไปเอารถไปเก็บอยู่โศกหมู
โศกหมูอยู่ไสเดี๋ยวนี้
คำบอนบ่เนาะ โศกหมูหรือคำบอนเฮ้อ โอ้ย หนูลืม คำบอน คำบอน โอ้ย นี่เด้ เห็ดแดงดอกหนึ่งจ้า ดอกงามบ่ หาอีกก่อน โอ้ นั่นเห็ดเบื่อ <laughs> ว่าแม่นเห็ดระโงกดีใจเบิด เห็ดเบื่อ เห็ดพิษ อ้าว เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้ง เห็นบ่นี่ เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ นี่เลย เห็ดเผิ้งนกยูง หน้าแตกๆ หาอีก หาอีก ยุงหลายค่ะ ยุงหลาย ว่า เดี๋ยวหนูย่างกลับไปเอารถก่อนค่ะ เดี๋ยวสิไปป่าใหม่ลองเบิ่ง เผื่อหมานเห็ดระโงก เดี๋ยวจั่งใดกะคือสิพ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนป่าเก็บเห็ดใหม่แล้วก็สิขี่รถกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า